หลังอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยับยั้งยุติโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 43 และ 84 วงเล็บ 1 โดยระบุว่ารัฐต้องสนับสนุนระบบเศรษฐกิจแบบเสรีและเป็นธรรมแต่นโยบายจำนำข้าวเป็นการผูกขาดข้าวในประเทศไว้เพียงผู้เดียวทำให้กลไกราคาข้าวไม่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ นายชาญชัย รักธนานนท์นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวว่าการกระทำของอาจารย์นิด้าได้ถามความคิดเห็นของชาวนาซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงแล้วหรือไม่และสิ่งที่ดำเนินการอยู่สร้างประโยชน์ให้บ้านเมืองอย่างไรเพราะนโยบายรับจำนำข้าวมีผู้เกี่ยวข้องเพียง3ฝ่ายได้แก่เกษตรกร 20 ล้านคนโรงสีที่เข้าโครงการ 1,000 แห่งและผู้ส่งออกข้าว 100 ราย
ผมอยากให้อาจารย์เนี่ยไปถามชาวนาก่อน ว่าที่อาจารย์มีความประสงค์ดีต่อบ้านเมืองเนี่ย เกษตรกรเขา เห็นด้วยไหมเราจะส่งเสริมการทำนาหรือว่าจะทำลายระบบการทำนา ผมฝากให้ทุกคนช่วยคิดนะครับ วันนี้ข้าวที่เราบริโภคอยู่เนี่ย ราคาข้าวเปลือกที่ 15,000 20,000 ราคาข้าวถุงก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่100 ถึง 200 บาท วันที่ราคาข้าวเปลือกเหลือ 7,000 8,000 ราคาข้าวสารก็อยู่ที่100 ถึง 200 บาท อยู่อย่างเดิมทั้งหมด มันเป็นมหัศจรรย์ยิ่งกว่ามหัศจรรย์
นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวว่านโยบายจำนำข้าวทำให้รัฐบาลขาดทุนจริงแต่การขาดทุนนั้นเป็นการนำงบประมาณในประเทศมาช่วยเหลือชาวนาให้ได้ประโยชน์ชาวนาขายข้าวได้ราคาดีขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับนโยบายประกันราคาสินค้าเกษตรแล้วพบว่าชาวนามีรายได้ต่ำเพราะขายข้าวในราคาถูกแต่ผู้ได้ประโยชน์คือผู้ส่งออกข้าวและมองว่านโยบายประกันราคาสินค้าเกษตรอาจทำให้อาชีพชาวนาสูญพันธุ์เพราะในที่สุดเกษตรกรรุ่นใหม่จะไม่เข้ามาทำอาชีพนี้ นอกจากนี้ยังมองว่ารัฐบาลชุดก่อนหน้ามีนโยบายช่วยเหลือประชาชนทั่วไปให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเร่งกระตุ้นการจับจ่ายในประเทศโดยการออกคูปอง 2,000 บาทซึ่งไม่มีเสียงคัดค้านแต่อย่างใดแต่เมื่อมีนโยบายช่วยเหลือชาวนาที่ผลิตข้าวให้คนส่วนใหญ่บริโภคกลับถูกต่อต้านจากทุกฝ่าย
เวลาแจกเช็คช่วยชาติ 2,000 บาท ไม่เห็นชาวนาออกมาคัดค้านสักคนเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ได้ร้องขอแบมือขอต้องได้ 2,000 ด้วยไม่เคยเลย เขา เขาใจถึงกว่า เวลาชาวนาจะได้มั่งต่อต้านกันทั้งประเทศ
นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยต่อต้านนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลเพราะเป็นนโยบายที่ช่วยชาวนาในระยะสั้นแต่ในระยะยาวควรสนับสนุนให้ชาวนาสร้างผลผลิตข้าวอย่างมีคุณภาพและมีระบบชลประทานที่ดีเพราะขณะนี้ไทยมีระบบชลประทานในพื้นที่ปลูกข้าวน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศเวียดนามที่มีระบบชลประทานมากกว่า 80 แห่งส่งผลให้ผลผลิตข้าวต่อไร่จำนวนมากนอกจากนี้ยังได้ฝากไปถึงทุกฝ่ายให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติเกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง จินภา จรูญโรจน์ ณ อยุธยา Voice TV รายงาน